จ้าเพื่อนๆเอาวิวสวยๆมาฝากวันนี้สวยมากจริงๆจ้ะดูต้นไม้ ต้นไม้แต่ละต้นดู หิมะมันตกลงมาเนาะมันเป็นละอองไหม มันเป็นละอองแล้วมันอันมันเป็นละอองแล้วมันก็ เกาะกับต้นไม้มันเย็นหลายๆเบิ้งงามคักงามแน่ว่า งามอีหลีพุ่นนะ สวยงามมากเลยมื้อนี้ดูกองหิมะกับตกองใหญ่มากเบิ้งต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เย็นมันเย็นหลายๆล่ะ มันเป็นละอองน้ำมันเป็นละอองคือจังมันตกลงมาแล้วมันก็มันเย็นหลายๆมันเลยเกาะตามต้นไม้เบิ่งแม่สวยสะอ่อนมันคักงามคักงามแน่ งามอีหลีจ้ะ สวยงาม มังกรน้ำแข็ง แม่สวยก็เลยเอาถ่ายมาให้หมู่เบิ่ง งามหลายงามหลาย ขาวทีบขาวแดนเบิ่ง อืมสวย เบิ่งติล่ะ นะ เบิ่งแม่สวยอยู่ในเบิ่งค่ะ นะ สวยอีหลีจ้ะสวยสวย สวยงามมากจ้า เบิ่ง เบิ่งกองน้ำแข็ง กองน้ำแข็งเบิ่งต้นไม้ขาวๆงามอีหลีจ้ะงามสวยสวยสวยงามมากพุ่นน่ะเบิ่ง หนทางไปทางหนทาง ต้นไม้ งามคักปะนะ เบิ่ง งามหลายงามหลายงามหลาย แม่สวยอยากให้หมู่เบิ่งคักให้อยากให้หมู่มาให้อยู่เห็นนำให้ งามอีหลีจ้ะงามงาม สะออนแม่สวยสะออนมันงามคักอีหลีจ้ะเบิ่งนี่ต้นไม้เบิ่งมันตกลงมาเนาะ ตกลงมาเบิ่ง ตกลงมาแล้วก็มาเกาะงามบ่จ้ะงามอีหลีเบิ่ง งามงามเบิ่งตกลงมาแล้วก็เกาะอยู่กับอันใบไม้เนาะ เบิ่ง เบิ่ง แม่สวยระเบิด จักสิว่าจั่งใดกับความงามเพิ่น งาม งามบ่มีที่ติเลย สวยขาวสะอาดตามากเลยเบิ่ง บ่มีหม้องติบ่มีหม้องอันนี้เลยเบิ่ง